จังหวัดพัทลุงมีแหล่งท่องเที่ยวมากมาย เช่น ทะเลน้อย พื้นที่ชุ่มน้ำที่มีความหลากหลายทางชีวภาพ บ้านปากประ ชมวิถีชีวิตเรียบง่ายของชาวประมงพื้นบ้าน บ่อน้ำร้อนเขาชัยสน เหมาะสำหรับคนรักสุขภาพ จังหวัดพัทลุงยินดีต้อนรับทุกท่านที่มาเยือน
ไข่มุกรอนานไหม
ไม่นานค่ะ ประมาณสิบนาทีได้มั้ง
ไหนดูอะไรอยู่
อันนี้ที่ไหนคะพี่จอม
อ๋อนี่ทะเลน้อย มีบัวและนกเยอะมากเลยนะ
โห สวยจังเลยค่ะ จะสวยเหมือนในภาพหรือเปล่าคะ
สวยเหมือนในภาพเลย อยากไปไหม
อยากไปค่ะ
โอเควันนี้เดี๋ยวเราไปเที่ยวพัทลุงกัน
ไป
นอกจากแหล่งท่องเที่ยวต่างๆแล้ว จังหวัดพัทลุงยังมีของกินของฝากที่มีชื่อเสียงมากมาย เช่น ข้าวสังหยด ปลาดุกร้า ไก่คอล่อน และขนมสาคู ที่สำคัญยังปลอดภัย ซึ่งสามารถสั่งทานได้ในร้านอาหารชั้นนำในจังหวัดพัทลุง
ว้าว น่ากินทั้งนั้นเลย อันนี้อะไรคะ ทำไมข้าวมันเป็นสีแดง
อ๋อจานนี้ก็คือข้าวสังหยดไข่มุกเป็นข้าวที่ได้รับ จี ไอ ของจังหวัดพัทลุงซึ่งจะทานข้าวสังหยดได้อร่อยต้องมาทานที่พัทลุงเท่านั้น
แล้วอันนี้ล่ะคะคืออะไร
อ๋อส่วนจานนี้เป็นไก่คอล่อนเป็นไก่พื้นเมืองจากจังหวัดพัทลุงแล้วก็ส่วนจานนี้ก็เป็นไก่คอล่อนเช่นเดียวกันเนื้อนุ่มนะไข่มุก
แล้วไก่คอร่อนนี่มันเป็นยังไงคะ
ถ้าเกิดไข่มุกอยากรู้อ่ะเดี๋ยวพี่พาไปดูที่ฟาร์มจังหวัดพัทลุงเราอ่ะเลี้ยงไก่คอล่อนเป็นของตนเองเลยนะ
โอ้ดีจังเลยค่ะ แล้วอันนั้นล่ะคะคือสาคูต้นหรือเปล่า
อ๋อใช่แล้วครับไข่มุกตัวนี้คือสาคูต้นเป็นสาคูที่ผลิตจากต้นสาคู ร้อยเปอร์เซ็นต์ อร่อยด้วย
ได้ยินชื่อมานานแล้ววันนี้ต้องลองกินแล้วล่ะค่ะ
ส่วนอาหารทุกจานที่อยู่บนโต๊ะนี้นะไข่มุกเป็นอาหารปลอดภัยซึ่งจังหวัดพัทลุงเราอ่ะขับเคลื่อนนโยบายอาหารปลอดภัยเกษตรกรรมยั่งยืนซึ่งได้แก่เกษตรทฤษฎีใหม่เกษตรผสมผสานเกษตรธรรมชาติและวนเกษตรนะไข่มุก
โอ้ไม่ทันไม่รอช้าแล้วนะคะ เดี๋ยวจะลองชิมเลยค่ะ
ทานเลยครับไข่มุก
ได้มาชมวิวสวยๆ ชิมอาหารพื้นเมืองอร่อยๆ แถมยังเป็นอาหารอินทรีย์ที่ปลอดภัย นับว่าคุ้มค่ากับการเดินทางมากเลยครับ
โห เริ่มหิวแล้วตอนเย็นสมกับที่อยากทานเลยค่ะพี่จอม อันนี้คืออะไรคะ
ตัวนี้ก็คือปลาดุกล้าเป็นปลาดุกที่ขึ้นชื่อของจังหวัดพัทลุงเลยนะครับไข่มุก นอกจากปลาดุกล้าแล้วนะเราก็มีพวกแกงส้มน้ำพริก ของจังหวัดพัทลุงครับ ส่วนอาหารที่อยู่บนโต๊ะเนี่ยส่วนใหญ่เป็นอาหารปลอดภัย ซึ่งที่นี่เขาเป็นอีกร้านหนึ่งครับที่เข้าโครงการอาหารปลอดภัยของจังหวัดพัทลุงด้วยครับ
ค่ะ แล้วอันนี้คืออะไรคะพี่จอมที่เป็นสายสาย
อ๋อตัวนี้ก็คือสายบัวครับ ก็คือเป็นพืชในพื้นถิ่นของทะเลน้อยเลยครับ
อืมโอเค
ทานกันเลยดีกว่าไหม
ทานกันเลยดีกว่าค่ะ
ครับ เดี๋ยวพี่ตักปลาดุกล้าไข่มุกนะ
โครงการพัทลุงเกษตรอินทรีย์วิถียั่งยืนเกิดขึ้นได้อย่างไร มีที่มาอย่างไร เราไปฟังรายละเอียดจากท่านผู้ว่าราชการจังหวัดพัทลุงกันดีกว่าครับ
ครับท่านที่เคารพครับพัทลุงเรานะครับ ได้ประกาศจังหวัดเนี่ยเป็นเมืองเกษตรอินทรีย์วิถีพัทลุง เราอยากให้พัทลุงเนี่ยเป็นแหล่ง ผลิตพืชผัก ผลไม้ โดยเฉพาะวัตถุดิบด้านการเกษตรเนี่ยที่ปลอดภัย นะครับปลอดสารเคมีหรือปลอดภัยต่อผู้บริโภค พัทลุงมีพื้นที่ด้านการเกษตรอยู่ประมาณหนึ่งล้านสามแสนไร่ นะครับถือว่าเยอะมากเลยทีเดียวจากพื้นที่เรามีเพียงสองล้านหนึ่งแสนไร่ ปัจจุบันพี่น้องเกษตรกรก็ยังใช้สารเคมีบางส่วน และก็ไม่ใช้สารเคมีก็มากขึ้นตามลำดับ ขณะนี้พื้นที่โดยรวมนะครับที่ไม่ใช้สารเคมีเนี่ยมีประมาณ ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เราเองพยายามผลักดันส่งเสริมให้พี่น้องเกษตรกรเนี่ย ผลิตโดยหลีกเลี่ยงหรือลดละเลิกการใช้สารเคมีโดยเด็ดขาด นะครับได้ให้นโยบายว่าพัทลุงต้องเป็นเมืองเกษตรอินทรีย์ ตามวิถีของคนพัทลุงเราอยากจะให้ออกจากพัทลุงเนี่ยปลอด ปลอดภัยปลอดสารเคมี ขณะเดียวกันพยายามรณรงค์ให้ผู้ผลิตเนี่ยเข้าใจว่าการใช้สารเคมีเนี่ยนอกจากว่าติดค้าง หลงเหลืออยู่ในผลผลิตแล้วเนี่ย ยังเป็นอันตรายต่อสุขภาพของตัวเขาเอง ผมมั่นใจครับว่าในจังหวัดพัทลุงหลังจากที่เราขับเคลื่อนโครงการนี้เชื่อว่าพี่น้องเกษตรกรจะเข้าใจ เข้าใจว่าการทำเกษตรอินทรีย์กับเกษตรเคมีนั้น เป็นประโยชน์หรือเป็นโทษต่อตัวเองอย่างไร และเชื่อว่า พี่น้องเองก็จะให้ความสำคัญและร่วมมือในการที่จะทำการเกษตร เพื่อมุ่งสู่การเป็นเกษตรอินทรีย์
ซึ่งการขับเคลื่อนไปสู่การเป็นเมืองเกษตรอินทรีย์ต้องทำอย่างไร เราไปฟังคำแนะนำจากท่านเกษตรและสหกรณ์จังหวัดพัทลุงกันครับ
ณวันนี้นะครับในการขับเคลื่อนนโยบายทั้งล้านสามแสนไร่นะครับซึ่งไม่ใช่เป็นภารกิจของส่วนราชการเอกชนหรือหรือ นักธุรกิจนะแต่ต้องเป็นภารกิจของพี่น้องประชาชนทั้งจังหวัดนะครับที่จะต้องมาร่วมกันรณรงค์นะครับแล้วก็ขับเคลื่อนนโยบายการขับเคลื่อนให้พัทลุงเราเป็นเมืองเกษตรอินทรีย์วิถียั่งยืนอย่างจริงจังนะครับซึ่งเราได้เชิญประชาชนประมาณ หนึ่งพันสองร้อย คนนะครับหาแนวทางวิธีการที่จะเดินไปสู่เป้าหมายเกษตรกรรมยั่งยืนนะครับได้มีข้อสรุปนะครับ สามเรื่องที่ต้องหยุดทำนะครับเรื่องแรกคือหยุดการเผาอย่างสิ้นเชิงในจังหวัดพัทลุงนะครับซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของความเป็นเมืองเกษตรอินทรีย์นะครับเรื่องที่สองคือสิ่งต้องหยุดนะครับหยุดการ ฉีดหญ้า ปราบวัชพืชเรื่องที่สามนะครับคือลดละเลิกการใช้ปุ๋ยเคมีทางการเกษตรนะครับซึ่งสามเรื่องนี้ถ้าหยุดแล้วก็เป็นสัญลักษณ์ความเป็นอินทรีย์ของจังหวัดพัทลุงนะครับ
โครงการเกษตรอินทรีย์วิถีพัทลุง สู่โรงพยาบาล สิบสาม แห่ง สถานศึกษา โรงแรม รีสอร์ท ในเขตจังหวัดพัทลุง นับจากเริ่มต้นโครงการจนกระทั่งปัจจุบัน มีเกษตรกรเข้าร่วมโครงการมากมาย ผลที่ได้รับเป็นอย่างไร เราไปฟังจากปากของเกษตรกรตัวจริงกันดีกว่าครับ เริ่มต้นกันที่คุณสุพิษเรืองพุทธผู้เริ่มต้นจากอยากให้ตัวเองและคนในครอบครัวได้ทานอาหารปลอดภัย จึงได้เข้าร่วมโครงการพัทลุงเมืองเกษตรอินทรีย์วิถียั่งยืน โดยยึดแนวทางเกษตรธรรมชาติ ปลอดสารเคมี ร้อยเปอร์เซ็นต์ ทั้งปลูกพืช เลี้ยงสัตว์ และประมง โดยการปลูกพืชผสมผสานทั้งพืชกินใบ พืชกินผล เลี้ยงปลาดุก กบ ตัวด้วง ส่วนสัตว์ที่เลี้ยงก็มีทั้งแพะ หมู โคขุน เป็ด และไก่โดยเฉพาะอย่างยิ่งไก่คอล่อน ไก่ที่ขึ้นชื่อของจังหวัดพัทลุง ซึ่งเพียงสองปีเท่านั้น ชีวิตของคุณสุพิษและครอบครัวก็เปลี่ยนแปลงไป
วิชาเกษตรธรรมชาตินะคะเป็นอีกทางเลือกหนึ่งนะคะเรียกได้ว่าเป็นทางรอดของเกษตรกรรุ่นใหม่ดีกว่านะคะเราสามารถนำวิชานี้ ฟื้นฟูนะคะครอบครัวของเราไม่ว่าจะเป็น นะคะด้านอาหารด้านสุขภาพหรือแม้แม้แต่จิตใจนะคะเราทำทุกอย่างที่กินกินทุกอย่างที่ทำกินทีละคำทำทีละอย่างย่างทีละก้าวนะคะเพื่อความยั่งยืนของตัวเองและครอบครัวค่ะ
เกษตรกรท่านต่อไปที่เข้าร่วมโครงการพัทลุงเมืองเกษตรอินทรีย์วิถียั่งยืนก็คือคุณสำเริงชูแก้ว ซึ่งเปลี่ยนจากการปลูกพืชเชิงเดี่ยวหันมาทำการเกษตรแบบผสมผสานปลูกพืชเลี้ยงสัตว์และประมงแบบอินทรีย์สามารถผลิตอาหารสัตว์ได้เองทำปุ๋ยคอกจากมูลของสัตว์ที่เลี้ยงสามารถลดรายจ่ายสร้างรายได้ให้ทุกวัน
สัตว์มูลค่าเพิ่มของเรา เราซื้อสัตว์มา คือส่วนของสัตว์แต่ว่ามูลของมันคือ มูลค่าเพิ่มของเรา โดยที่เราไม่ ต้อง ขายสัตว์ก่อนคือมูลของมันก็เป็นรายได้ ทุกเดือนอยู่แล้วครับผม คืออยากจะเชิญชวนทุกคนที่สนใจครับ ให้มาเรียนรู้ในฟาร์มหรือว่าในสวนของผมก็ได้ ทีนี้ก็ คุณจะได้รู้คุณจะได้กลับไปทำ แบบสบายๆเป็นเกษตรกรที่สุขภาพดี
เกษตรกรท่านต่อไปคือคุณธนิตสมแก้ว ผันตัวเองจากนักธุรกิจก่อสร้างเข้ามาสู่อาชีพเกษตรยุคใหม่ใช้เกษตรอินทรีย์ปลูกพืชเลี้ยงสัตว์ ประมงโดยไม่ต้องใช้สารเคมีหรือปุ๋ยเคมีไม่ต้องใช้ยาฆ่าหญ้าหรือยาฆ่าแมลงเพราะทุกอย่างในฟาร์มเกื้อกูลกันด้วยเหตุนี้ทำให้ผลผลิตต่างๆภายในสวนมังกรทองมีตลาดรองรับที่แน่นอนและได้ราคาที่สูงกว่าท้องตลาด
แล้ววันนี้เรามีรายได้ จากการขายพืชก็คือมะละกอนะครับ อาทิตย์หนึ่งประมาณห้าร้อยกิโล เป็นผลไม้ออร์แกนิกนะครับได้ราคาสูงแล้วก็ มะพร้าวน้ำหอมมีน้ำอ้อย นะครับมีกล้วยหอมทองนะครับเราก็ขายเป็นสินค้าพรีเมียมทั้งหมด ถามว่าวันนี้เรารอผลผลิตของส้มโอซึ่งเป็นพืชหลัก นะครับยังไม่ออกมานะครับแต่ว่า ค่าใช้จ่ายในสวนเนี่ยเราได้จากพืชรองเหล่านี้ พอสำหรับค่าใช้จ่ายโดยที่เราไม่ต้องใช้จ่ายเงินของตัวเอง
ผลผลิตทางการเกษตรที่สร้างชื่อเสียงให้กับทางจังหวัดพัทลุงเป็นอย่างมากก็คือข้าวสังหยดซึ่งเกษตรกรสมาชิกกลุ่มอนุรักษ์ท้องนาเกษตรอินทรีย์บ้านโคกทรายผ่องได้หันมาใช้เกษตรอินทรีย์ไม่ใช้สารเคมีสิ่งที่ได้ก็คือเกษตรกรมีสุขภาพดีขึ้นข้าวสังหยดอินทรีย์ที่ได้มีมาตรฐานทานแล้วอร่อยปลอดภัย
เราได้โอท็อปห้าดาว เป็นครั้งแรก ต่อจากนั้นก็มี Organic Thailand นอกจาก Organic Thailand แล้วเราได้ จี ไอ สิ่งบ่งชี้ทางภูมิศาสตร์ จี ไอ นี้ทางกลุ่มได้มาสองชุด จี ไอ แรกคือ จี ไอ ผู้ผลิต จี ไอ ที่สอง จี ไอ ผู้ประกอบการ เราได้มาสอง จี ไอ เพราะนั้นคือนี่สิ่งที่การันตีได้ว่าของเราเนี่ยปลอดภัยและก็ได้รับการรับรองจากกรมวิชาการเกษตร
เกษตรกรท่านใดสนใจวิธีการปลูกข้าวสังหยดแบบอินทรีย์หรือท่านผู้ชมท่านใดอยากจะอุดหนุนข้าวอินทรีย์สามารถติดต่อได้ตามนี้เลยครับ ผลผลิตทางการเกษตรอันดับถัดไปที่อยากแนะนำให้รู้จักก็คือ สาคู ซึ่งทำจากต้นสาคูแท้ๆ ด้วยกรรมวิธีโบราณ ซึ่งต้นสาคูที่ใช้นำมาทำแป้งได้ ต้องมีอายุตั้งแต่ แปด ปีขึ้นไป สาคูแท้จากพัทลุงเป็นสาคูออร์แกนิก หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ ไม่มีสารกันบูดหรือแต่งสีใดๆทั้งสิ้น มาจากธรรมชาติ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์
เราอยากอนุรักษ์ภูมิปัญญาของพื้นบ้านไว้ค่ะ เพื่อสืบทอดให้กับลูกหลานของเราในรุ่นต่อๆไปได้รู้จัก การนำแป้งสาคูมาบริโภคหรือว่านำมาใช้ประโยชน์ค่ะ เพราะว่าแป้งสาคูนี้ให้น้ำตาลน้อยนะคะ แคลอรี่ต่ำแต่ว่าให้ความอิ่มทำให้ผู้รักสุขภาพเนี่ยสามารถทานแป้งสาคูได้โดยไม่ต้องกลัวอ้วนนะคะ
สวนเกษตรอินทรีย์สุดท้ายที่เราจะแนะนำในวันนี้ก็คือ สวนเกษตรทองคำของคุณเกษรทองคำ ซึ่งเริ่มต้นทำเกษตรอินทรีย์ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด จุดเริ่มต้นการทำเกษตรอินทรีย์ก็เพราะอยากปลูกพืชปลอดภัย โดยเริ่มต้นบนพื้นที่สี่ไร่ แม้จะต้องประสบปัญหาและอุปสรรคต่างๆในช่วงปีแรกๆ แต่เมื่อผ่านไปสองปี สิ่งที่ทุ่มเทไปก็เริ่มผลิดอกออกผล
จุดเด่นของที่นี่ก็จะเป็นส่วนใหญ่ก็จะเรียนรู้เรื่องเกษตรอินทรีย์ตั้งแต่พืชสัตว์ประมง แล้วก็ ส่วนใหญ่ที่นี่ก็จะเป็นพืชผสมผสานปลูกพืชผสมผสานก็มีทั้งผลไม้อย่างเช่นทุเรียนเฮาะมังคุดลังสาดแล้วก็จะเป็น พวกพืชผักล้มลุก ค่ะก็เป็นข้าวโพดถั่วฝักยาวค่ะผักคะน้าพวกผักล้มลุกในหลายๆชนิดค่ะ ตอนนี้คือพูดง่ายๆพอเราทำมาหลายปีประมาณเจ็ดปีประมาณเนี้ยมันก็ทำให้ระบบนิเวศในแปลงโดยที่เรา มันเกื้อกูลกันเดี๋ยวนี้ทำง่ายค่ะโดยไม่ต้องคือปุ๋ยหมักวัตถุอินทรีย์มันจะเยอะในแปลงก็เลยไม่ต้องใช้เยอะ ก็เลยทำได้ง่ายโดยที่ไม่มีอุปสรรค
สวนเกษตรทองคำยินดีต้อนรับทุกท่าน สามารถติดต่อล่วงหน้าเพื่อมาเรียนรู้ หรือซื้อพืชผักผลไม้อินทรีย์แท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เหมือนอย่างที่สองพิธีกรของเรามาเยี่ยมชมในวันนี้
ค่ะการทำเกษตรอินทรีย์โดยไม่มีอุปสรรคค่ะ อยากให้ทุกคนที่ อยากกินแล้วปลอดภัยมีชีวิตดีคือให้หันมาทำเกษตรอินทรีย์อย่างที่ คนในสวนเกษตรทองคำทำและคนในชุมชนที่นี่ทำค่ะ